กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันเห็นแม่ใหญ่เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นพาน้องพิมพ์ไปจังไดน้องพิมพ์
พาไป เหมือนว่าหม้องเพิ่นอยู่แหมค่ะ เหมือนลานปฏิบัติธรรม แต่ไม่ใช่ลานปฏิบัติธรรม มันขาวไปหมดสะอาดหูสะอาดตานะคะ
ค่ะขาวไปเบิดสะอาดหูสะอาดตา
แม่นค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์นี่เพิ่นสิให้แนวทางจังไดค่ะ กลับไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมันก็ได้ติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์อีกคือเก่าเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายของน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์ก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งล้นๆจังฝันเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่น ค่ะ
บางครั้งน้องพิมพ์ก็บ่ค่อยฝัน ล้นๆเพิ่นจังฝัน แต่ว่าก็แม่นของน้องพิมพ์อยู่เพิ่นฝันยามใดก็ได้ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เพิ่นสิให้ แนวทางจังใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ
อันฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ ฝันใหม่ๆล่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นค่ะ ฝันเมื่อคืน น้องพิมพ์ฝันเห็นอัน แม่ใหญ่ค่ะ แม่ใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แม่ของแม่นะคะ
แม่ใหญ่ของน้องพิมพ์เองเนาะ
แม่นค่ะ แม่ใหญ่ของน้องพิมพ์เอง แม่ใหญ่แท้ๆนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
บ่ฝันเห็นเพิ่นนี่โดนแล้วเด้ค่ะ โดนเติบแล้วค่ะ เพิ่นก็เสียไปตั้งแต่น้องพิมพ์อายุ 12อะนะคะ ป.6 เนาะค่ะ 12 ปี อัน ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นมาหา มาเล่นนำนี่ล่ะค่ะ เพิ่นที่แรกก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาดอกค่ะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเอิ้นนะคะ ในความฝันน่ะ เพิ่นเอิ้นนาง นางอะนะ ในความฝันน่ะ ก็คุ้นว่าเสียงไผ เสียงแม่แท้ล่ะว่า บัดนี้ ในความฝันนั่นจำได้ว่าจั่งใดก็ต้องเสียงแม่น่ะนะคะ เสียงแม่ใหญ่อะนะคะ
ค่ะ เสียงแม่ใหญ่
บัดนี้ ก็เลยแนมหาแนมจั่งใดก็เห็นแนมบ่เห็นน่ะนะคะ แนมไปทางใดก็แนมบ่เห็น เห็นแต่เพิ่นย่างออกมานะคะ ในหม้องมืดๆนะคะ ย่างตะคึมตะคึมออกมานะคะ เห็นบัดน้องพิมพ์ก็ไห้ก็แล่นไปกอด
อ๋อ
คิดฮอดเนาะค่ะ ด้วยความในคิดฮอด บัดนี้ ไปกอดเพิ่นก็ว่า อั่น แม่มาเล่นนำเพิ่นว่านั่นนะ
อ๋อ
ในความฝันน่ะแม่มาเล่นนำเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า เอ้า แม่บ่ทันไปไสบ่ คือจั่งหลายปีแล้วนะค่ะ ในความฝันนั้นว่า
ถามเพิ่น
แม่นค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า แม่ก็สิไปละล่ะ เพิ่นว่าในความฝันน่ะค่ะสิไปละล่ะ
โอ้ยคนคิงลูก
เพิ่นนั่นมาว่ามาบอกนี่แหมค่ะ ว่าเพิ่นสิบ่ได้มาแล้วหั้นแหมค่ะ เหมือนบอกว่า แม่มาหาหั้นนะค่ะ มาบอกหั้นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าแม่อยู่ไสนะ อยากแบบน้องพิมพ์อยากไปหา อยากไปเห็นน่ะนะ ในความฝันน่ะ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งหม้องแม่อยู่ เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็พาไป เพิ่นตอนเพิ่นบ่ทันตายเพิ่นก็เป็นคนถือศีลถือธรรมนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
วันพระก็ไปวัดจั่งซี้แหมค่ะ นุ่งขาวห่มขาวแต่น้อยน้องพิมพ์ก็ได้ไปนำคือกัน
อืม
บัดนี้พาไปนั่น แนมไปทางไหนมันขาวไปหมดเลยค่ะ มันสะอาดหูสะอาดตาไหมค่ะ ขาวไปหมด เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่เพิ่นว่า แม่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า
โอ้หรือว่าเพิ่นสิไปเกิดเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ แล้วก็แอดก็คิดคือกันกับน้องพิมพ์เลย เพิ่นว่าเพิ่นน่าสิไปเกิดแล้วล่ะค่ะ บัดนี้ เพิ่นนั่นน้องพิมพ์ก็กอดนอนตักเพิ่นน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า แม่อยู่นี่แม่โอเค แม่สำบาย แม่บ่ได้เฮ็ดหยังนั่นนะค่ะ ก็แค่ถือศีลถือธรรมซื่อๆเพิ่นว่านะ แนมไปทางใดก็สะอาดหูสะอาดตาไปหมดน่ะค่ะ
เป็นลักษณะอันใดน้องพิมพ์
มันขาวไปหมด สิบ่มีฮอดเรือนคนบ่มีฮอดหยังแหมค่ะ บ่มีต้นไม้พอต้นเลยค่ะ แบบแนมไปทางใดนี่สะอาดหูสะอาดตาแปลนไปหมดน่ะแหมค่ะ
แปลนไปเบิด
แม่นค่ะ เหมือนแบบ เหมือนปูผ้าขาวโปงไว้ก็ว่าเป็นได้อะนะค่ะ มันขาวไปแล้วจั่งซั้นนะค่ะ ในความฝันน่ะ
โอ้
ก็เลยกอดก็เว้ากันนี่ล่ะค่ะ บ่รู้ว่าเว้าหยังกันแหน่ แต่ก็ได้เว้ากันน่ะค่ะ เหมือนได้นอนตักได้เว้าโดนแบบความคิดฮอดที่มันโหยหาเนาะค่ะเนาะ มันก็โดนเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าพอสิแจ้งแล้วมั้งค่ะ น้องพิมพ์สิลุกแล้ว ได้ยินเสียงระฆังอะนะค่ะ ป๊องแป๊งป๊องแป๊งป๊องแป๊งในหูอะนะค่ะ
อยู่หม้องเพิ่นพาน้องพิมพ์ไปนั่นบ่
แม่นค่ะ ได้ยินเสียงระฆังป๊องแป๊งป๊องแป๊งเพิ่นว่านั่นนะค่ะ เพิ่นว่าแม่สิไปแล้วไดเพิ่นว่า บัดน้องพิมพ์นั่นว่าแม่บ่อยากให้แม่ไปอะนะ เพิ่นว่ามันห้ามกฎแห่งกรรมบ่ได้เพิ่นว่า มันห้ามกฎของเราบ่ได้เพิ่นว่า
อืม โอ้
บัดน้องพิมพ์น่ะก็เลยว่าแม่บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม
เสียงก็ตีระฆังป๊องแป๊งป๊องแป๊งป๊องแป๊งอะนะค่ะ
คือจังเอิ้นนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ คือจั่งเอิ้น
คือเอิ้นเพิ่นกลับนี่
แม่นค่ะ คือเอิ้นเพิ่นกลับนี่ล่ะค่ะ บัดนี้
อืม
มันแบบในใจก็วิวๆแล้วบ่อยากให้ไปอะนะค่ะ
อืม
ก็เลย แม่สิไปแล้วได้แบบเพิ่นยู้แหมค่ะ ยู้น้องพิมพ์นั่นกลับคืนมาน่ะแหมค่ะ ยู้แบบน้องพิมพ์สิไปนำน่ะแหมค่ะ เพิ่นยู้บ่ให้ไปนั่นนะค่ะ
อืม
ยู้ผลักออก
อยู่พักออก
แม่นค่ะ น้องพิมพ์ก็นั่งไห้อยู่หั้น บัดเพิ่นก็ไป น้องพิมพ์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา น้ำตานี่อาบเต็มเลยล่ะค่ะ
ให้น้ำใหญ่ให้น้ำใหญ่ๆเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เออ
ขอเพิ่นไปนำอยู่เดะค่ะ
เพิ่น
เพิ่นบ่ให้ไป เพิ่นยู้ เพิ่นยู้ออก มันบ่ทันถึง เพิ่นว่านั่นนะค่ะ บ่ให้ไปอะนะค่ะ
ค่ะ
เหมือนสิว่าบ่ทันถึงเวลาของเจ้าของ กลับเมือ กลับเมือ ประมาณนี้หรือเปล่านะค่ะ
น้องพิมพ์ฝันสำคัญเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าฝันงวดนี้น้องพิมพ์ก็ถือว่าฝันดีเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ
เหมือนที่บ่เป็นตาย้านคือน้องพิมพ์ฝันว่าคนตัดหัวเอาตั้งไว้
บ่ค่ะ ตั้งไว้วัด
ตั้งไว้วัดกำแพงเนาะ
ข้างกำแพงวัดค่ะ
ค่ะเลขของน้องพิมพ์กับเขาเด้
แม่นค่ะ
ค่ะ ช่วงน้องพิมพ์ฝันว่าคนตัดหัวเจ้าของแล้วจับหัวไปไว้ถาดจังซี่เด้เนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะจับหัวเขาไว้ธาตุ
นี่ฝันดีเนาะฝันว่าปูพรมขาวไปเบิด
แม่นค่ะ แนมไปสะอาดหูสะอาดตาไปหมด บ่มีหยังกีดขวางน่ะแหมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ให้น้องพิมพ์นี่ตีตัวเลขน้องพิมพ์สิเอาตัวใดน้องพิมพ์
น้องพิมก็บ่ตีหลายโตเนาะค่ะเนาะ น้องพิมก็สิเอาอายุตอนเพิ่นเสียนั่นล่ะค่ะ แม่ใหญ่น่ะ อายุ 59
ค่ะ 59 ปีเพิ่นเสียชีวิต
แม่นค่ะ 59 แม่นค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ถ้าไผอยากได้สามตัวน้องพิมสำหรับน้องพิมน้องพิมว่าเอาศูนย์ใส่ทางหน้าก็ได้ แบบ059จั่งซี้แหมค่ะ
059
แม่นค่ะ น้องพิมก็มักมักอยู่เด้อค่ะ
ค่ะ
ก็ตรงกับคลิปแรกที่น้องพิมฝันว่าหลานถูกเหยียบมือเลย ที่ว่า 56 65ว่ะ65ก็
ค่ะ ตัวนี้เป็น
เป็นเก้าค่ะ
เก้าเนาะเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ อายุน้องพิมพ์นี่สิสำคัญนี่ได้น้องพิมพ์
อายุน้องพิมตอนนี้25เต็ม
25เต็ม
แม่นค่ะ25ปี
อืมเพราะว่าเกี่ยวกับตนกับตัวน้องพิมพ์แบบว่าพาน้องพิมพ์นี่ไปเบิ่งหม่องเพิ่นอยู่เนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
25เต็มบ่น้องพิมพ์
ค่ะ25เต็ม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์มีหยังเพิ่มเติมบ่น้องพิมพ์
บ่ค่ะ หมดแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะน้องพิมพ์เนาะว่าน้องพิมพ์นี่ฝันนี่
ค่ะ ค่ะ
งามแย่น้องพิมพ์เลขน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ งามอยู่ค่ะ
มักตัวใดน้องพิมพ์
นี่ล่ะค่ะ มัก59นี่ล่ะค่ะ059ก็มักคือกันค่ะ บ่ต่างจากนี้หรอกค่ะ
อ๋อ
น้องพิมว่า
มาแน่บ่น้องพิมพ์
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทาง เอาไปเสี่ยงเบิ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะ59 59น้องพิมพ์เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝัน เห็นแม่ใหญ่เสียชีวิตไปแล้วค่ะพาไปเบิ่งหม่องอยู่ของแม่ใหญ่เพิ่นขาวสะอาดปฏิบัติธรรมค่ะ 059 น้องพิมพ์เพิ่นเอา ศูนย์เข้าคนเสียชีวิตค่ะ อายุเพิ่น 59 ปีค่ะ อายุของน้องพิมพ์ 25 ปี วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ